ครับเช้านี้นะครับเราจะมา ดูวิธีการเพาะลูกตาลนะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขายังปลูกกันเหรอตาล คือตอนนี้เรากลุ่มนะครับก็เป็นกลุ่มของพวกเราหรือว่าของอาจารย์ชวัฒน์นะครับท่านก็ได้ทำตาลเยอะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ทุกอย่างมันกลับมาสู่สภาพ ความเป็นจริงของ ธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะตาลบางทีท่านเอ๊ะตาลเนี่ยรายได้เป็นยังไง ตอนนี้ที่อาจารย์ทำข้อมูลนะครับปกติแล้วตาลเนี่ยเราจะบอกว่าอย่างน้อย7 ปีนะครับถึงจะมีลูกให้เราไม่ว่าจะเป็นการ หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปนะครับตาลนี้แปรรูปไปหลายอย่างเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเราสามารถเพาะ เลี้ยงไว้ในถุง สัก2 ปีมันจะแตกกอสวยมากไปดูมาสวยมากนะครับ แล้วพอเราไปลงแล้วเนี่ย อีก5 ปีนี่ได้ผลผลิตแน่นอน เพราะฉะนั้นที่ดินว่างเปล่าตามหัวไร่หัวนา โดยเฉพาะถ้าเราลองไปถามคนที่เขาเฉาะตาลขาย ต้นหนึ่งนะครับเขาจะได้ประมาณอย่างต่ำ 5,000 ขึ้นไปต่อต้นนะครับ 5,000 ถึง 8,000 บางต้นเขาบอกดกๆถึง 10,000 บาท เพราะฉะนั้นเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ครับ6 ลอน 7 ลอน 20 บาท ก็แค่2 ลูกแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าตาลลอนลูกหนึ่งก็จะมี2 ลอน 3 ลอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นความสำคัญนะครับตอนนี้เราก็จะมานะครับวิธีการก็คือเมื่อเราทำแปลงพื้นที่แล้วนะครับถ้าเราไปใส่ถุงเลยได้ไหมได้ครับแต่ ในลอนตาลก็อาจจะมีบอดบ้างเสียบ้างเราเก็บตาลอาจจะไม่เสมอกันอาจจะงอกไปแล้วหรืออาจจะยังไม่งอกหรืออาจจะเพิ่งงอก ให้เรามาเลี้ยงแบบนี้ก่อนนะครับเลี้ยงแบบนี้ก่อนทีตาลเนี่ยนะครับหลักการง่ายๆมันก็จะมีลักษณะที่เขาบ่งบอกเขาไว้นะครับแบบภูมิปัญญาที่ผมเคยอธิบายนะครับ ตาลมันก็จะเป็นหลังนูนๆนะครับหลังนูนๆด้านหลังนูนๆเนี่ยก็แสดงว่าเปลือกมันหุ้มด้านนี้นะครับเปลือกมันหุ้มด้านนี้ แล้วเวลาปลูกเขาก็บอกปลูกให้ปลูกหงายถ้าหงายแล้วจะกลายเป็นตัวเมียถ้าปลูกคว่ำมันจะกลายเป็นตัวผู้หมายถึงว่าตาลเนี่ยถ้ามันตกจากต้นตุ้มมาเนี่ย ถ้าหากว่าเปลือกมันอยู่ข้างบนแล้วมันงอกขึ้นมาเนี่ยเขาบอกมันจะกลายเป็นตัวผู้แต่ถ้าเกิดว่ามันตกแล้วมันอีซี่ที่มันหงายท้องมันจะกลายเป็นตัวเมีย แต่จริงๆแล้ว ความคิดของผมก็คือ การที่มันจะเป็น ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันเกิดจากการผสมเกสรตั้งแต่เป็นช่อดอกบนต้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมา ทำเรื่องตาลเนี่ยเราต้องมาดูว่าณวันนี้ตาลเนี่ยได้ประโยชน์ อะไรกับ ต้นตาลมั่งนะครับสมัยก่อนคนโบราณโบราณก็คือหนึ่งตั้งแต่ ก้านใบก็สามารถเอาไปทำโซฟาได้นะครับก้านเอาไปทำโซฟาได้ แล้วก็สามารถที่จะ เฉาะเป็นลูกตาล สามารถที่จะ เอาเนื้อมาทำขนม สามารถที่จะปล่อยให้มันงอกนะครับให้มันงอกยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เฉาะเอาจาวนะครับไม่ใช่ลอนนะครับจาวก็คือเหมือนกับจาวมะพร้าวแล้วก็ไปเชื่อมขายแพงมากนะครับอันนี้แพงมากเลยรู้สึกว่าจะลอนหนึ่ง10 กว่าบาทนะครับที่เชื่อมแล้วนะครับที่สระบุรีจะมีขายประจำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นอกจาก ตาลตัวเมียที่ได้ประโยชน์ก็คือตาลตัวผู้ตาลตัวผู้สามารถทำอะไรได้มั่งก็สามารถปาดจันทำน้ำตาลตัวเมียก็ทำได้ตัวผู้ก็ทำได้ปาดน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อปาดน้ำตาลมาก็สามารถ เป็นน้ำตาลสดขายสามารถเคี่ยวเป็นน้ำตาลโตนดขายสามารถที่จะทำน้ำตาลเมาขายนะครับนั่นก็คือสมัยก่อนเพราะฉะนั้นความหลากหลายของตาลเยอะนะเลยนะครับผม เราปลูกเนี่ย ไม่ตายง่ายนะครับเหตุผลที่ไม่ตายง่ายเพราะว่าตาลเนี่ย ไม่เหมือนลูกมะพร้าวนะครับตาลนี่อินทผลัมนี่จะเหมือนกันสมมติว่าเราปลูกนะครับ รากตัวเนี้ยเขาก็จะเลื้อยถ้าเป็นที่ดินที่ซุยๆเนี่ยเขาจะไป1 เมตร2 เมตร3 เมตรเลยครับพอไปเสร็จแล้วเขาก็จะ ไปเกิด ตรงเนี้ยกระจายเป็นรากแล้วก็จะมีหน่อแล้วก็หน่อเขาเนี่ยจะวิ่งสวนนะครับหน่อนี้จะวิ่งสวนมาตามรากเขาพอวิ่งสวนมาตามรากเขาก็จะแทงขึ้นไปบนนี้เพราะฉะนั้น ใบของต้นไม่ได้ออกมาจากลูกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกเม็ดถั่วเม็ดอะไรเราจะเห็นว่าเม็ดตัวที่เราเพาะเนี่ยมันจะอ้าแล้วก็จะมีใบอ่อนออกมาแต่ตาลนี่เขาจะไปเกิดเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ถุงสั้นก็จะโตเร็ว เกิดเร็วที่เกิดเร็วเพราะว่าพอชนตูดถุงปั๊บเขาก็จะไปแตกกระจายแล้วก็กลายเป็นต้นสวนขึ้นมานะครับตอนนี้เราก็จะคัดนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเก็บเนี่ยอาจจะมีทั้ง ที่งอกแล้วที่ยังไม่งอกหรือว่าบางทีเริ่มงอกนะครับวิธีการถ้าเราไปใส่ถุงเลยเนี่ยอาจจะเสียถุงเสียดินไปเยอะๆนะครับเราก็มาทำแบบนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็จะจับเอามาเรียง นะครับ เราก็จะจับเอามาเรียงไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวพอเรียงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ อินทรีย์วัตถุของเราหมกเลยนะครับหมก พอหมกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ ทำ2 ชั้น 3 ชั้นนะครับ พอทำเสร็จแล้วพอเรารู้ว่าเขาเริ่มงอกนะครับถ้ารู้ว่าเขาเริ่มงอกเราก็ มาเอาใส่ถุงนะครับมาเอาใส่ถุง เพราะฉะนั้นเราก็เพาะเล่นไว้นะครับหน้านี้ตาลกำลังสุกนะครับหน้านี้ตาลกำลังสุกเมื่อกำลังสุกแล้วเราก็ควรจะมานะครับ ถ้า เราทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนนะครับแล้วเรามาคุยดูถ้าเรามาคุยดูถ้าเกิดว่าเริ่ม มีรากออกอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะเอาไปลงถุงได้เลย นะครับพอเราไปลงถุงแล้วเนี่ยทีนี้เราก็เลี้ยงไว้อย่างนั้นนะครับจนกว่าต้นจะใหญ่สวยแล้วถึงจะเอาไปลงนะครับตอนนี้เราก็จะใช้วิธีการวางนะครับวางเสร็จแล้วก็เอากากหญ้ามาหมกนะครับเอากากหญ้ามาหมกอันไหนที่มันไม่งอกนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียถุงนะครับอันไหนที่งอกยาวๆอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะเป็นเนื้อตาลเลยนะครับในนี้จะเป็นจาวตาลนะครับเดี๋ยว เราจะเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะครับว่าจาวมันคืออะไรนะครับจาวมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเลี้ยงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเลี้ยงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอากากหญ้ามาหมกนะครับพอหมกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะรดน้ำทิ้งเอาไว้อย่างนี้ที่ว่านะครับพอมันเริ่มงอกออกมานี้แล้วเราก็จะใส่ถุงนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับวิธีการใส่ถุงไปยังไงครับผม อันนี้เราก็เตรียมถุงไว้นะครับเตรียมถุงไว้พอเตรียมถุงไว้แล้วนะครับพอเราเห็นว่าอันไหนงอกแบบนี้นะครับเราก็คุยแล้วก็ให้รากตัวนี้นะครับให้มันกงลงไปอย่างนี้นะครับผม ปั้มลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กบไว้อย่างนี้ครับผม เพราะนั้นถ้าเราทำแบบนี้เขาไว้ทิ้งเขาไว้นะครับเดือน2 เดือน3 เดือนเราก็รดน้ำไปมั่งอะไรมั่งนะครับ แล้วสักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้เราเกิด ความสวยงามนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้เอาไปปลูก ที่เยอะๆนะครับเราสามารถที่จะ ปลูกหรือว่าใส่กระถางใส่อะไรเล่นนำต้นใบกาบมันจะสวยมากนะครับตาลนี่จะสวยมากเลยนะครับ พอรู้ว่าไปงอกอย่างนี้นะครับเราก็ เนี่ยครับงอกจะสวยมากนะครับตาลก็จะมี หลายอย่างนะครับอันนี้จะมีตาลไข่ นะครับจะเป็นตาลไข่ครับว่าตาลไข่ก็ลูกจะเล็กนะครับลูกจะเล็ก แต่ลอนใหญ่ส่วนมากลูกหนึ่งจะมีแค่2ลอนบ้างลอนเดียวบ้างแต่ลอนจะใหญ่มากนะครับแล้วก็ ถ้าสุกแล้วเนื้อจะเหลืองเหลืองแบบไข่แดงเลยนะครับเหลืองมากส่วน ตาลไข่แล้วก็อะไรอีกตาลหนึ่งก็คือ ลูกใหญ่ๆนะครับลูกใหญ่ๆอันนั้นก็ จะทำให้ลอนเยอะนะครับทำให้ลอนเยอะมีอย่างน้อยลูกละ3 ลอน4 ลอนยังมีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองศึกษานะครับถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ คือลักษณะเหมือนกับมันเป็นฤดูกาลนะครับตาลกำลังสุกก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้แล้วก็เอามาเพาะเอามาเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินะครับเจออะไรก็มาเพาะโดยที่เราคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะได้ประโยชน์มันจะเสียเวลาไหม ผมว่ามันไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าคนที่ตามวัดนะครับ ตามวัดตามอะไรก็ช่างสถานที่ที่ต้องการนะครับ เราทำไว้เผื่อเขาสนใจเราก็ให้เขาไปปลูกไว้นะครับ มันจะได้ประโยชน์อนาคตข้างหน้า ลูกหลานเราจะได้พักพิงกับต้นไม้โดยธรรมชาตินะครับ ลองดูนะครับผม อันนี้เราผ่านะครับจาวตาลที่เราอธิบายไปแล้วนะครับ จาวก็คือ มันจะเกิดการงอกนะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะ เนื้อคืออันนี้เรียกว่าเนื้อจาวนะครับ เนื้อจาว เพราะฉะนั้นอันนี้รสชาติจะหวานอร่อยนะครับ แล้วมันจะแน่นกว่าจาวมะพร้าว นะครับ อันนี้ธรรมดาแล้วเขาจะมีเครื่องนะครับ จะมีเครื่อง ที่เขาสำหรับผ่ามันจะออกมาโดยที่ไม่แตกนะครับทีนี้เราไม่มีเราก็ใช้มีด จะแน่นแน่นหมายถึงว่าเนื้อมันแน่นนะครับ แล้วมันจะหวานอร่อยมากนะครับ คนโบราณโบราณก็เวลาหน้าตาลสุกนะครับ เจอตาลก็ จะเก็บนะครับ เก็บมาแล้วก็เอามาฝังฝังฝังเข้าไว้นะครับ พอถึงเวลาก็มาผ่าให้ลูกให้หลานกิน เนื้อมันจะเยอะ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันออกเต็มที่แล้ว นะครับ นะครับ อันนี้เราเรียกว่า ถ้าเป็นตาลอ่อนเนาะละครับ ถ้าตาลอ่อนเนี่ยเขาเรียกว่าลอนตาล แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ข้างในที่มันกำลังงอก เขาเรียกว่าจาวนะครับ จาวมะพร้าว จาวตาล นะครับ นี่ก็คือ ที่สระบุรีนะครับแต่เขาจะมีเครื่องผ่านะครับ เขาเอาลอนตัวเนี้ยไปเชื่อมอีกทีหนึ่งนะครับ พอไปเชื่อมแล้วเนี่ย มันจะอร่อยนะครับ เราหากินยาก เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คนก็ บอกตรงเลยนะครับว่าถ้าเราเรื่องสื่อนะครับ เราอาจจะไปหาซื้อตลาดที่ไหนที่ไหนก็มีขาย แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำนะครับ แล้วก็ออกสื่อออกอะไรไป ราคาแพงเท่าไหร่คนก็อยากกินนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นของที่หายาก แล้วก็คนที่ไม่เคยกินนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้นะครับ ที่เราคิดว่ามันได้ประโยชน์ หันกลับมาทำเรื่องเกษตรทำเรื่องของธรรมชาตินะครับ ที่ดินว่างเปล่าก็ปลูกตาลครับ ตอนนี้ ได้โอกาสแล้วนะครับ ไม่ว่าจะตาลหรือว่าอินทผลัมนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเพาะเม็ดเล่นๆก็ซื้อกินนะครับ แล้วก็เพาะเพาะเพาะไว้ พอถึงเวลามันก็เป็นต้นขึ้นมา เราก็ใส่ถุงใส่กระถางใส่อะไรก็เล่นไปสนุกต้นไหนสวยฟอร์มดี เราก็ไว้ปลูกเอง อันไหนมันไม่ดีไม่สวยต้นไม่โตเราก็ปล่อยทิ้งมันไปนะครับ เพราะเราหาความรู้ในการเพาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตาลเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ชัยวัฒน์ท่านก็ทำเยอะท่านถึงขนาดซื้อรถ เพื่อเก็บต้นตาลเลย เก็บลูกตาลบนต้นเลยนะครับ เป็นรถที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ท่านทำอะไรก็คุ้มเพื่อมันเป็น ต้นแบบเป็นแนวทางให้คนเห็นภาพว่าอนาคตข้างหน้าตาลก็ยังเป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีครับ